เบิดซะเนาะเอาหญ้ามาด้วย แถม มากินมันแก้วอีก ต้องสับให้นะครับ ไม่เล่นน้ำเออ พูดนะ พูดนะเห็นมั้ยนะ ลูกเอ้ย สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างน้อยมิ่งมงคลเพื่อนอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเฟียย่ายยังนี่ ยายครับมีซอยปะครับ โอ้โอ้ เออป้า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 เออเออ เพื่อนนะ ทั้งอยากช่วยทั้งมาแอบกินด้วย ส่วนมากจะมาแอบกินมากกว่านะครับแม่นี่ ช่วยยายล้างผลไม้เนาะครับ เฮ้ยมันยั่วใจเนาะครับผมคุณนะ คุณ กินอย่างเดียวเลยยังไม่ได้ล้างเลยครับ <laughs> คุณนะ คุณนะ พอแล้วพอแล้ว บดซะเนาะบดซะเนาะ คุณนะ บดซะเนาะเอาหญ้ามาด้วย แถม มากินมันแก้วอีก ต้องสับให้นะครับ หัวใหญ่เกิน ดูหัวมันใหญ่แล้วมันกลัวติดคอนะครับผม
ติดคอแล้ว
ติดคอแล้วงานเขาใช่ไหม คุณนะ สวยยาย ขับก่อนขับก่อนขับยายก่อนขอก่อนเร็ว ขับไปดิ เสียงด้วย เสียงเสียงดังๆ เอ๊ะ นั่งรอนั่งรอก่อนเอ้ย ดูแล้วยังไม่ได้ล้างนะครับผม กินก่อน <laughs> กินก่อนพ่อ ของอร่อยต้องกินก่อนครับ ต้องคิวซี่บางก่อนครับ นั่งรอนะครับ นั่งรอเนาะเอานอนรออ้อนก่อนอ้อนก่อนทำไงท่าอ้อน แน่แน่แน่ท่าอ้อนท่าอ้อน นั่งอ้อนนะใส่ปากอย่างเดียวคุณนะ ยายบอก ทึ่งล่างทึ่งป้อนช้างน้อยโอ้ย คุณนะ คุณนะ ทำงานไปวันนี้
พ่อ
พอแล้ว
กินไป เฮ้ย
ดูท่าอ้อนครับท่าอ้อนเพื่อนนะเพื่อนนะเพื่อนนะอ้อนอีกโอ้ <laughs> อ้อนขออีก เอาเอาเว้ยกะละมังออกก่อนมันสิแตกกะละมังมันสิแตก พูดนะ ท่าอ้อนครับมาอ้อนนอนขอกินอีกโอ้สั่งหน่อยยังมาเป็นตาสั่งเลยคุณไหม เราก็เอาใส่ ว่างใส่หญ้าให้กิน
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ใส่กะละมังมาเลยแล้วแตกแท้
แหมอย่ามาเป่าน้ำใส่คนแม่ล่ะ
เบิ้งมา เฮ้ย ไม่เล่นน้ำเออ พูดนะ พูดนะเห็นมั้ยนะ
ลุกขึ้นกิน
ลูกเอ้ยเบิ้ง ยายบ่ให้บ่ผมอ่อนอยู่นี่แหละเอากระมังออกก่อน
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นกิน
ป้าป้า เอาออกก่อน
ลุกขึ้นกินหลายแน่แล้วอยู่หันกินกินกิน
ลุกขึ้นเห็นบ่นั่นน่ะ พุ่นน่ะยายว่างไว้ให้น่ะเห็นบ่น่ะลุกขึ้นนี่แม่นี่แม่ นี่แม่ นี่แม่บ่เห็นบ่ พุ่นน่ะ ว่าผมจะเอาในกะละมังต้องเอาใหม่ๆ เอาใหม่ๆ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ
พูดพูด้พูดพูดพูดหลายหัวอยู่พุ่น
ยเนาะ อ่อนคักอ่อนเนี่ยโอ้โอ้โอ้พุ่นน่ะเอ้ยอย่าเป่าน้ำเล่น
โอ้ ย คน
พุ่นน่ะ นี่น่ะเห็นบ่นี่นี่แม่นี่แม่ นี่แม่ เออนั่นน่ะเก็บเอาเออนี่ด้วยนี่เห็นบ่นี่ <laughs> บ่เห็นบ่เห็นเอาเอา <laughs> แย่งย่ายแล้วนี่เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะถอย เฮ้ย เดินเที่ยวต่ออ้อนยายเสร็จแล้วเดินเที่ยวต่อ ล้างเรียบร้อยแล้วนะผม ไปไหนท่านพี่ ท่านพี่ ไปไปขอตาไปเที่ยวด้วยไปเร็วๆ เร็วๆพุ่นนะ ตาจะไปเที่ยวแล้ว ตามพี่ตามพี่ ตาอยู่ข้างหลัง ตาอยู่ฝั่งนี้ ตัวก็จะมาเมาหน่อยนะคุณแม่ <laughs> มามามาท่านพี่ท่านพี่ โอ้ยอยากออกไปเที่ยวแล้วผมจะไปเที่ยวครับพ่อ โอ้โหดูครับ เมาหน่อยเมาหน่อย ไปไหนอีก ไปไหนครับมาดูกันนะครับคุณแม่มาดูกันมาลุ้นกันครับ เอา คุณ ต้นไม้ มาถอยก่อน ไปไหนมาพี่ จะไปอย่างเดียวเลยครับจะไปไหนครับนี่โอ้โห ที่ประจำอยู่แล้ว เอา บ่เหลือแท้ต้นไม้นี่ คุณนะ มามามาถอยมาถอยมาถอยมา ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย